รูปร่างและขนาด ใหญ่เล็ก สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับการเตรียมความพร้อมก่อนการเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ ภายในห้องครัวแห่งนี้มีเครื่องใช้มากมาย เพื่อนๆบอกหน่อยสิคะว่า ในห้องครัวนี้มีเครื่องใช้อะไรกันบ้าง ในห้องครัวนี้มีเครื่องใช้ที่มีขนาดต่างๆกันมากมาย น้องๆลองช่วยเปรียบเทียบหน่อยสิคะ ว่าสิ่งของเหล่านี้ อันไหนขนาดใหญ่กว่า และเล็กกว่ากัน
กระทะใบแรกกับกระทะใบที่สอง ใบไหนมีขนาดใหญ่กว่ากัน กระทะใบแรกมีขนาดใหญ่กว่ากระทะใบที่สอง ทัพพีอันแรกกับทัพพีอันที่สอง อันไหนมีขนาดเล็กกว่ากัน
ทัพพีอันแรกมีขนาดเล็กกว่าอันที่สอง
จานใบแรกกับจานใบที่สอง ใบไหนมีขนาดเล็กกว่ากัน จานใบแรกมีขนาดเล็กกว่าจานใบที่สอง ถ้วยใบแรกกับถ้วยใบที่สอง ใบไหนมีขนาดใหญ่กว่ากัน ถ้วยใบแรกมีขนาดใหญ่กว่าถ้วยใบที่สอง มีดเล่มแรกกับมีดเล่มที่สอง เล่มไหนมีขนาดใหญ่กว่ากัน มีดเล่มแรกมีขนาดใหญ่กว่ามีดเล่มที่สอง
เป็นอย่างไรคะน้องๆ ตอบกันถูกหรือเปล่าเอ่ย
สิ่งของรอบๆตัวเราจะมีขนาดที่แตกต่างกัน เมื่อนำมาเปรียบเทียบกัน ก็จะได้สิ่งของที่มีขนาดใหญ่กว่าและขนาดเล็กกว่า เช่น กระทะใบแรกกับกระทะใบที่สอง เมื่อนำมาเปรียบเทียบกัน จะเห็นได้ว่า กระทะใบแรกมีขนาดใหญ่กว่ากระทะใบที่สอง หรือพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่า กระทะใบที่สองมีขนาดเล็กกว่ากระทะใบแรกนั่นเองค่ะส่วนทัพพีอันแรกมีขนาดเล็กกว่าทัพพีอันที่สองนะคะ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ทัพพีอันที่สองก็มีขนาดใหญ่กว่าทัพพีอันแรกค่ะ
หรือว่าจะเป็นจานเหล่านี้ที่มีขนาดเล็กและใหญ่ตามลำดับคะ เช่นเดียวกับถ้วยสามใบนี้ที่มีขนาดใหญ่และเล็กตามลำดับ เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกันค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ตอนนี้น้องๆก็เก่งเรื่องของการมองขนาดของสิ่งของที่มีขนาดใหญ่กว่า หรือเล็กกว่ากันแล้วนะคะ ถือว่ามีความพร้อมทางคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้นแล้วสิ ครั้งหน้าเรามาเตรียมความพร้อมในเรื่องอื่นๆกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ